คุณผู้ชม อันนี้มัน real มากนดุจเพิ่งแกะกล่องออกมาเมื่อกี้เลยคุณผู้ชม จากขนส่งนะเขาเพิ่งมาส่งนดุจเมื่อกี้นี่เองนะคะ จริงๆส่งมาตอนเย็นๆแหละ ตอนนี้ได้มาเรียบร้อยคุณผู้ชม นี่คือ Galaxy Tab เอส เจ็ด Plus ห้า จี รุ่นนี้บอกเลยว่าวันนี้เนี่ยมีเรื่องราวจะพูดคุยกันมาก เอ๊ะพี่ครับ พี่เพิ่งรีวิว iPad Air ไป เพิ่งให้สิบเต็มสิบไป แล้วพี่กล้าดีอย่างไรถึงมาซื้อ Android นดุจบอกเลยนะว่านดุจเนี่ยคือแฟน Android ตัวยงมากๆ แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยก็ไม่ได้แปลว่าเรานั้นไม่ได้เปิดรับว่า iOS มันดีหรือว่าไม่ดียังไง คือนดุจจะพูดหลายครั้งแล้วว่า โอ้โห จะบอกว่า iPad โอ เอส ดี อันนี้ไม่ใช่ หลายๆ ครั้งนะคะมีแรงบันดาลใจดีๆ กลับมาให้ทางฝั่ง Android ก็มีเหมือนกัน หรือบางครั้ง Android ก็เป็นแรงบันดาลใจดีๆ ให้ทางฝั่งนู้นก็มีเหมือนกัน แต่ว่าเราเนี่ยก็ไม่สามารถปฏิเสธได้นะคะว่า iOS เนี่ยก็คือระบบที่ดีมากๆนะแต่ไม่ใช่สไตล์ดุดสไตล์ดุดเนี่ยต้อง Android เท่านั้น แม้ว่าเราจะชื่นชมมีคนพูดกับนดุจว่า พี่ดุดเป็นติ่ง Android ที่อวย iPhone หนักที่สุดในโลกแล้ว คุณพระจริงเหรอนดุจไม่เคยรู้ตัวเลยนะ แต่ว่า iOS อ่ะมันมีดีแน่นอนแหละ ไม่งั้นคนก็คงจะไม่ซื้อ จริงไหมคุณผู้ชม ของมันไม่ดีอ่ะ ใครมันจะไปซื้อง่ายนั้นของเขาก็ดี Android ของดีไหม ก็ของดี ถ้าของไม่ดีมันก็ไม่มีคนซื้อ แล้วมันก็จะตายจากตลาดไป ดังนั้นวันนี้นดุจก็เลยเลือก Android มาเป็น Tablet ข้างกาย และก็ยังคงเลือก Samsung Tab เอส เจ็ด Plus ห้า จี ด้วย วันนี้จะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องนี้การแกะกล่องพร้อมกัน และนี่คือสีใหม่ Navy Blue นะคะ มีคนอื่นเขาแกะก่อนไปหรือยังเนี่ย ถ้าเขาแกะกล่องไปแล้วนดุจก็คงเป็นคนสุดท้ายของโลกเหมือนเดิม แต่ไม่เป็นไร ขอไปที่หนึ่งในใจคุณ แฮ่เล่นคนเดียว ตบคนเดียว ชมคนเดียว ขยี้คนเดียว เฉิดฉาย คุณเมย์ไม่อยู่ ซอเพก็ไม่อยู่ พี่เจนก็ไม่อยู่ ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราเล่นคนเดียวนะคะ เฉิดฉายคนเดียวในคลิปนี้หากทุกคนพร้อมกันแล้ว intro มา สารภาพมาเลยว่าเมื่อกี้ใครพูดคำว่า intro มา มีคนชอบแซวดุดว่า โอ้โห พี่ หนูก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมหนูต้องไปพูด intro มาตามพี่ด้วย พี่ก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่ดีแล้วนะคะเขาเดินมาถามว่าเป็นไรอะลูก <laughs> เป็นเก๊กค่ะแม่ เป็นเก๊ก นี่คือแท็บ เอส เจ็ด Plus ห้า จี นะคะนดุดไม่เคยแกะเลย แล้วมาพร้อมกันตรงนี้ วันนี้เป็นคลิปแบบสบายๆนะ อย่าไปเอาอะไรจริงจังกับนดุดมากวันนี้นะคะ ที่เลือกตัว plus มาเลยเนี่ยก็เพราะว่าอยากได้จอใหญ่ๆหน่อยนดุดมีคลิปตัดต่อที่ต้องทำเยอะมากๆ ทั้งช่องนดุดเองด้วย แล้วก็ช่อง Step Geek เองด้วยเนี่ย ก็พยายามทำให้เยอะขึ้นอยู่นะคะ ดังนั้นก็เลยจำเป็นอย่างมากที่จะใช้จอใหญ่ๆนิดนึงนะคะ ส่วนตัวเนี่ยนดุดยังคงเป็นโรคซัมซุงงอกอยู่นะคะ ก็คือตอนนี้โทรศัพท์ก็เนี่ยค่ะ Note ยี่สิบ Ultra ห้า จี โทรศัพท์เครื่องหลักอีกเครื่องหนึ่งก็ยังคงเป็น เอส สิบ Plus อยู่ถามว่ามี iPhone ไหมมีนี่โชว์ให้ดูอ่าไม่มีสปอนเซอร์ไงนดุดใส่เต็มนะคะนี่ iPhone คือถ้าเกิดว่าต้องหยิบสักเครื่องหนึ่งออกมาข้างนอกบ้านนดุจไม่ได้หยิบ iPhone ไปเกมมาดูตัวเครื่องกันดีกว่านดุจไม่เคยแกะเหมือนกันนะนี่ครั้งแรกในชีวิตเลยเหมือนกันและนี่คือตัวเครื่องนะคุณผู้ชมโอ้โหบางมากบางแบบนี่ตัวคุณนดุจอัดคนเดียวนะคุณผู้ชมต้องมองจอบ่อยหน่อยบางแบบว่าเอาเป็นงี้ iPad Pro ที่เคยว่าบางแล้วไม่บางเท่านี้อันนี้บางมากพิซซ่าบางกรอบเลยอ่ะบางจริงๆนะคะเอาละเรามาดูว่าในกล่องเขามีอะไรมาให้บ้างตัวเครื่องไว้ก่อนเดี๋ยวเขาตื่นเต้นทีเดียวในกล่องนะคะก็จะมีนี่มาให้ด้วย S Pen เออไม่ต้องไปซื้อเพิ่มนะ iPad ซื้อเพิ่มอีกเสียเงินเท่าไหร่นะ สามพัน สี่พัน นั่นเข้าไปจะเอารุ่นใส่ซิมเสียเงินเพิ่มอีกจะเอาความจุเยอะๆก็เสียเงินเพิ่มอีกนะคะอ่ะมีเงินก็แก้ปัญหาไปตามนั้นเลยมี S Pen แถมให้ไม่ต้องไปซื้อต่อมาเป็นหัวชาร์จนี่ระดับ Samsung Tablet แล้วคุณผู้ชมหัวชาร์จของเราเก้าโวลต์ หนึ่งจุดหกเจ็ด แอมป์แปลเป็นภาษาไทยว่าตัวนี้ชาร์จเร็วตั้งสิบห้าวัตต์แน่ Tablet เครื่องเบลอเบลเร็วสิบห้าวัตต์ การให้หัวชาร์จสิบห้าวัตต์ลงมานี่เมื่อไหร่ Samsung เขาจะพัฒนาหัวชาร์จให้มันเร็วกว่านี้สักทีบางคนบอกว่าอ้าวพี่มันก็ชาร์จเร็วระดับหนึ่งนี่นา แบรนด์แบรนด์อื่นๆเข้าไปเท่าไหร่แล้วหกสิบห้าวัตต์สี่สิบห้าวัตต์บางแบรนด์ชาร์จไร้สายห้าสิบวัตต์ อันนี้ชาร์จมีสายด้วยสิบห้าวัตต์ ตามนี้เลย ต่อมาก็มีนี่นะคะผู้ชมนี่เข็มจิ้มซิมแล้วก็คู่มือที่เราอ่านกันเป็นประจำนั่นเองนะคะ Quick Start Guide เฮ้ยนะไม่มีใครแก้ด้วยเล่นอยู่คนเดียวอ้าวเหงาดิ ถ้ามีคนหนึงอยู่นะก็ต้องบอกเอ้ยไกด์พี่เดะอะไรมันไม่ใช่แค่ไม่มีเล่นคนเดียวเงาเงาจริงๆนั่นดูเป็นคนตลกมากนะแต่ว่าหลังๆเนี่ยมีคนบอกว่าเอ้ยพี่ StepGeek มันดูแบบเป็นทางการไปหน่อยอ่ะก็เลยรู้สึกแบบ เออเราเราชอบแบบความบันเทิงในความแบบเป็นนันดุจอยู่แล้วอะแต่ว่ามันทางการไปนิดนึงซึ่งเราก็ต้องบอกกันนะครับว่ามันก็ใช่จริงๆเป็นความตั้งใจของเราเองที่อยากให้มันดูทางการขึ้นเพื่อ อะไรบางอย่างแล้วเราก็ได้มันมาก็เดี๋ยวตอนนี้วันนี้วันนี้นะต้องหาวันนี้ต้องมีคนขำอยู่หน้าหน้าจอบ้างอะต้องมีไม่ใช่แบบเวลาขำนะคุณก็พิมพ์แล้วพี่มันเทไม่ตลกขำคนเดียวคิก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 อยู่ไม่เอาไม่เอานะคะ ตลกบอกตลกบางคนบอกไม่เห็นตลกเลยพี่ไม่ตลกเดี๋ยวก็ตลกเออนี่คือสาย Type C นะคะที่เขาให้มาเป็น Type C อีกด้านหนึ่งเป็น Type A คุณผู้ชมอ่ะแกะมาเลยแล้วกันยังไงก็ของของเราอยู่แล้วคุณผู้ชมซื้อมาเองด้านหนึ่งเป็น Type C ด้านหนึ่งเป็น Type A แต่ว่ามือถือของเขา ด้านหนึ่งเป็น Type C อีกด้านหนึ่งเป็น Type C แต่อันนี้ Type C ด้านหนึ่ง Type A ด้านหนึ่งเออในกล่องไม่มีเคสแถมให้แน่นอนแล้ว หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้จับตัวเครื่องมานะคะเครื่องบางมากจริงๆคือมันบางแบบว่าบางจริงๆแกะให้เด็กเขาดู Navy Blue รุ่นนี้ ห้าจี ด้วยนะคุณผู้ชมนดุจซื้อรุ่นรอม สองร้อยห้าสิบหก กิกมา ราคาเต็มก็คือ สามหมื่นเก้าพัน ตีกลมๆคือ สี่หมื่น บาทนั่นเองนะคะ แต่ได้รอม สองร้อยห้าสิบหก กิกนะ แถมยังใส่ซิมการ์ดได้ด้วย ใช้ ห้าจี ได้ต่างหาก เออ ไม่ต้องไปซื้อเพิ่มเงินอีก แซะหน่อยแซะหน่อย เดี๋ยวไม่สนุกต้องแซะนิดนึง โอ้โห คุณดูจอ ใหญ่โตมโหฬารมากคุณผู้ชม ใหญ่มากและที่สำคัญมันบางมากมากเลยนะคะ คือแบบว่าบางเจี๊ยบเลยอ่ะ เดี๋ยวเราขออนุญาตเข้าหน้า home screen แป๊บหนึ่งละกันนะครับคุณผู้ชม เดี๋ยวเราตัดไปดูเลยเพราะเดี๋ยวจะได้ไม่เสียเวลาเนาะ ตอนนี้ตัวเครื่องของเราก็มาเรียบร้อยนะคุณผู้ชม โอ้โห นี่คือบอกได้เลยว่า พุ่งกระฉูดมากนะ วันนั้นนี่วันก่อนนะดุดคุยเรื่อง Android ว่าทำไมนดุดเลือกใช้ Android ใช่ไหมคะ มีน้องคนหนึ่งเนี่ย inbox เข้ามาในเพจส่วนตัวนดุดเลยว่าพี่ครับผมเนี่ยใช้ iPad นะครับ iPad Pro มันก็ดีอย่างนี้ดีอย่างนี้ดีอย่างนี้ แล้วมันก็มีข้อเสียอยู่ข้อหนึ่งพี่ที่ผมมันไม่โอเคเลย อันนี้อาจจะเติมหน่อยมีเขาน้องบอกมีข้อเสียข้อหนึ่งบอกว่าเนี่ยจอมันแบบโปรโมชั่นของมันนะพี่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์อะเอาผมไปใช้อย่างอื่นไม่ได้เลยพี่ Hi จอฉันก็ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์เหมือนกัน เป็น โอ แอล อี ดี ด้วย สีสันสวยงาม แสดงผลสีดำได้แต่คือเหมือนกับว่าเราพอใจที่จะแบบนี้เพราะว่าจอแบบนี้เนี่ย โอ้โห เวลาเราเห็นจอสวยๆนะคะ เราก็อยากทำการมากเลยทีเดียว หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ของตัวนี้เนี่ย แตะพุ่งแตะบอกได้เลยว่าความรู้สึก feel เนี่ยไม่ได้แพ้พวก iPad Pro มันไม่ได้แพ้เลย ที่สำคัญสีน้ำเงินด้านหลังเป็นแบบนี้ โอ้โห เป็นไง มาก สวยมากๆเลย แต่ถ้าเทียบกับ iPad Air สีฟ้าแล้วเนี่ย เอาตรงนะชอบสี iPad Air ตัวนั้นมากกว่า อันนี้พูดจริงๆเลย ด้วยเกียร์ของเนตรนารีเลยนะ คือ Air เนี่ย โอ้โห ตัว iPad Air สี่ เนี่ยแกทำสีมาสวยมากจริงๆ แต่จริงๆ รุ่นนี้เทียบกับ Air สี่ ก็ได้นะ บางคนก็จะคิดว่า เอ๊ะ ผมซื้อตัวนี้หรือว่า Air สี่ ดี ยังไงนะดุดก็คงจะเลือก Android ไปตลอดแหละค่ะ ไม่ต้องห่วง พี่แต่ว่าพอมาถาม สอง ตัวปุ๊บเนี่ย ถามว่าตัวไหน Entertain ได้สนุกกว่า ก็อยู่ที่ระบบและว่าคุณสนุกกับ iOS Android มากกว่ากัน ถ้าคุณเลือกระบบได้เนี่ยคำถามนี้จะจบลงทันทีว่าผมควรซื้อแท็บ เอส เจ็ด plus เอส เจ็ด หรือว่าซื้อ iPad มันจบทันที เมื่อคุณเลือกระบบได้ทุกอย่างจบทันทีสเปคของเขาเนี่ยเป็นอย่างไรบ้างสำหรับแท็บเนี่ยเขาจะออกมา สอง รุ่นนะคะ ก็คือรุ่นแท็บ เอส เจ็ด แล้วก็ เอส เจ็ด plus เนี่ยดูถือสีน้ำเงินอยู่สวยไหมเออถือเขาเรียกว่าถือโชว์นะ หรือจริงๆเรียกว่าอวดนั่นเองนะคะ อวด โอ้ยสวยมากเลยอะนอกจากจะมีการอวดแล้วนั้นยังขิงได้เพิ่มว่าเราได้ปากกาแถมมาด้วยนะเออตัวเครื่องรุ่นนี้เนี่ยมีความบางเพียงแค่ ห้าจุดเจ็ด มิลเท่านั้น คือบางมากนะคะ ถ้าเทียบกับตัว สิบเอ็ด นิ้ว หรือว่าแท็บ เอส เจ็ด ที่ไม่มีคำว่า plus เนี่ย ตัวนั้นจะหนา หกจุดสาม นะคะ ตัวนี้เนี่ย ห้าจุดเจ็ด แล้วก็ตัว เอส เจ็ด เนี่ยจะมีความใหญ่อยู่ที่ สิบเอ็ด นิ้ว ตัวนี้นะคะ สิบสองจุดสี่ นิ้ว อืมแล้วก็ตัวแบตเตอรี่นะคุณผู้ชม รุ่นนี้ดูซื้อมาเนี่ย แบตเตอรี่เนี่ยใหญ่โตมโหฬารถึง หนึ่งหมื่นเก้าสิบ มิลลิแอมป์ซึ่งถ้านดุจจำไม่ผิดเนี่ย iPad เนี่ยแบตเตอรี่มันก็เยอะ มันเยอะมากอะ่ะไม่ใช่ ห้า หกพัน เจ็ดพันอะมันเยอะกว่านั้นนะคะเอาเป็นว่าเดี๋ยวนดุจจะทำการทดสอบก่อนว่า ตัวเนี้ยแบตหมื่นหนึ่งแล้วมันจะยังแบบอึดเท่ากับ iPad หรือเปล่า อันนี้เดี๋ยวต้องมาลองดูกันนะคะ ตัวนี้นะคะที่นดุจเลือกมาใช้เนี่ยเพราะว่า ซี พี ยู เองก็เป็น Snapdragon แปดหกห้า Plus อาจจะไม่ใช่ แปดแปดแปด เพราะ แปดแปดแปด เนี่ยเพิ่งออก เป็น เอส โอ ซี ที่ต้องบอกว่าประสบความสำเร็จเลยดีกว่านะคะสำหรับ Snapdragon ห้า Plus เราก็เลยแทบไม่ต้องพูดอะไรนะคะเพราะว่ามันจะต้องไหลลื่นแน่นอน ตัวหน้าจอของตัวนี้นะคะคุณผู้ชมแม้ว่าจะเป็นจอ Super AMOLED ตามที่หลายๆคนเนี่ยมองว่าสีสันมันอาจจะเวอร์เกินจริงหรือเปล่าสำหรับนดุจเนี่ยนดุจว่ามันก็ปกติดีนะคะ แล้วก็เขายังสามารถนำไปใช้งานในเวลาที่คุณอาจจะไม่ต้องการสีสันที่มันสดใสมากเกินไปนะคะ อันนี้ก็สามารถปรับได้ตามนี้ ซึ่งทาง Samsung นั้นได้มีการบอกเอาไว้ว่า ตัวนี้เนี่ยจะรองรับตัวของ เอช ดี อาร์ เท็น plus ด้วย แล้วก็ยังรองรับขอบเขตสีนะคะ ที่เรียกว่า เอ็น ที เอส ซี นะคะ อันนี้เราเคยพูดไปหลายครั้งแล้วว่า เอ่อ refresh rate ที่เยอะสามารถแสดงผลปากกาเนี่ยได้ไวกว่า จะทำให้คุณนั้นใช้งานปากกามีความสม มากขึ้น หรือพูดง่ายๆคือค่า latency นะคะ มันจะต่ำมันจะต่ำแล้วก็น้อยมากๆ เป็นข้อดีของการที่ว่าทำไมคุณต้องซื้อตัวจอ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ เพราะว่ามันเป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็ตัวจอ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ เนี่ยมันยังทำให้ความรู้สึกไหลมากๆอีกด้วยนะคะ คือแล้วปากกา S Pen นี่ก็ตอบสนองดีมาก มันต้องมีคนถามไม่รู้แหละว่าพี่ครับแล้วถ้ามันบางอย่างนี้งอหรือเปล่านดุจก็ไม่แน่ใจนะครับ เพราะว่าก็เพิ่งได้มาเมื่อกี้เหมือนกัน แต่คิดว่าไม่น่างอนะ คิดว่าไม่น่างอนะคะ ถ้านอนทับมานะ ยังไงมันก็มันก็งออยู่แล้ว ไปนะบอกเลยนะ ตัวนี้ปุ๊บทับปุ๊บนะ หน้างอคอหักเลย แฮ่ Tablet ไม่ใช่ปลาทู เล่นคนเดียวจะใช้คนเดียว เขามีลำโพงให้ทั้งหมด สี่ ตัวนะคะ แล้วก็มี ยู เอส บี Type C เนี่ยให้เราเนี่ยในการใช้งานด้วย รุ่นนี้ก็ยังคงรองรับตัวของ Samsung DeX ด้วยนะคะนดุจลองกดขึ้นมาแล้ว Samsung DeX ก็คือว่าการจะเปลี่ยน Tablet ของเราให้กลายไปเป็นเหมือน Desktop นั่นเอง นี่เรียบร้อยนะคะ รุ่นนี้เนี่ยก็รองรับตัวของ Samsung DeX ด้วย เราก็ใช้งานแบบโหมด Desktop ได้บนนี้เลย ที่สำคัญตัวนี้เนี่ยยังสามารถใช้เป็นมอนิเตอร์ตัวที่สองแทนจอภาพอีกอันหนึ่งได้ด้วย ใครกำลังแบบคิดว่าจะซื้อจออีกอันหนึ่งมาเพื่อต่อด้านข้างเวลาใช้งาน คุณใช้ตัวนี้ในการทำตัวเองเป็นจอที่สองได้เลย ดังนั้นนะดุจว่าลงทุนครั้งหนึ่งเนี่ยค่อนข้างคุ้มทำได้หลายอย่างมากเลยทีเดียวนะ ขออนุญาตลองเปิดเพลงฟังหน่อยนะ คุณก้องห้วยไร่ขอยืมเพลงหน่อยนะจ๊ะ
ฉันหนาวโดยไม่มีแบบแผน
เสียงดีมากอะ เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวขออีกรอบ
หรือว่าแบบแผนของความรักตัวฉัน
เฮ้ย เสียงดีมาก เสียงดีมากๆเลยนะคะ บอกเลยว่า เสียงดีมากจริงๆ คือแบบว่า เฮ้ย เสียงดีมาก เดี๋ยวเดี๋ยวขออีกรอบคุณผู้ชม
Yeah, red.
Touching it was like real
ว้าวเสียงดีมากเลยแหลมกำลังดีทุ้มไม่เยอะเกินไปอ่ะ
Like trying to solve a crossword in real.
โอ้เสียงดีมากเลยอ่ะ โอ้โหชอบอ่ะเบื้องต้นนะคะก็คงจะพูดคุยกันประมาณนี้ละกันสำหรับการพรีวิวแกะกล่องซึ่งนดุจเนี่ยซื้อมาเองจริงๆนะคะสีใหม่นะคะอย่าง Navy Blue ตัวนี้แล้วก็ตัวติดปากกาตัวนี้เนี่ยแต่ติดให้ถูกทางนะคะเออเออแน่นอยู่แน่นอยู่นะคะก็คือเอาด้านหัวเนี่ยไปที่กล้องนะคะเอาขอเปิดกล้องก่อนลืมขอสักหน่อยนะขอสักหน่อยกล้องดี นะคะอื่นๆมีโหมด Pro มีโหมดกลางคืนด้วยกล้องหน้าดูหน่อยสิกล้องหน้าดีกว่า iPad Pro แน่นอนนะคะ โอ้ ดีอ่ะลองถ่ายดูอันนี้คือกล้องหน้าของ Tablet นะคะ โอ้โห สว่างสวยงามเชียววันไหนนะดุดลองลองทำไลฟ์ใน Facebook แล้วเดี๋ยวเราลองเอาแบบ ประสบการณ์มาแชร์กัน Samsung Tab S เจ็ด Plus นะคะ ห้าจี ด้วยสี Navy Blue ตัวนี้ สองร้อยห้าสิบหก กิก แรม แปด นะคะ ราคา สามหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทนั่นเอง ตีกลมๆก็คือ สี่หมื่น อ่ะ ทิ้งท้ายนิดนึงแล้วกันว่านดุจยังคงเลือกใช้ Android เพราะนดุจยังคง สนุกกับฟีเจอร์ความเป็นอิสระต่างๆ iOS เองก็ตั้งเป้าตั้งแต่แรกอยู่แล้วว่าจะให้ตัวเองเป็นระบบปิด ดังนั้น ก็คือเป็นเรื่องปกติที่มันจะไม่มีทางที่จะอิสระเท่า ถามว่ามันสามารถส่งไฟล์ข้ามแพลตฟอร์มได้ไหม มันก็ได้ แต่มันก็ต้องมีวิธีบ้าง บางคนก็ใช้แอป third party โหลดมา direct ส่งกันหรืออะไรก็ตามแต่เนี่ย มันก็คือสิ่งที่ต้องไปทำเพิ่มอีก ถ้าเป็น Android เหมือนกันมันก็ง่าย คุณเปิด Nearby Share กดปุ๊บปุ๊บปุ๊บไปหมด คุณเปิด Wi-Fi Direct ไหมปุ๊บปุ๊บปุ๊บไปหมด Bluetooth ข้ามไปข้ามมา สะดวกแบบไหนมันมันทำได้หลายอย่างนะคะ แล้วก็การเชื่อมต่อเอาไฟล์นะมันก็ง่ายกว่าอะไรอะไรต่างๆ มันก็ดูง่ายกว่าอยู่แล้ว อันนี้คนใช้ Android ก็คงจะทราบดี ถามว่าระบบมันสู้ iOS ได้ไหมนะดูว่าความเสถียรจะ iOS หรือ Android เนี่ยบอกได้เลยว่ามันเสถียรเท่ากันและณปัจจุบัน แต่ว่าเพิ่งเพิ่งคุยใน Clubhouse ไปว่าจะมีแบบ Android ช่วงยุคตาบาปก็คือคนที่ใช้ Android ยุคแรกๆเลยที่ออกมาแรกๆเลยนะคะตั้งแต่ Android เวอร์ชันสอง สาม สี่ ห้า มาเนี่ยโอ้โหส่วนใหญ่จะมีประสบการณ์ที่ไม่ดีแล้วก็ อาจจะมอง Android ว่าแบบว่าเป็นระบบง่อยๆอันนึงเลยก็ได้ ซึ่งนดุก็ไม่ได้เถียงว่าสมัยนั้นมันก็ไม่ได้ดีตั้งแต่ เจ็ด แปด เก้า สิบ ขึ้นมาเนี่ยนะคะ บอกเลยว่าความเสถียรเนี่ยดีมากๆ แล้วก็ภาษาของโปรแกรมของตัว Android เองก็มีการเปลี่ยนไปแล้วนะคะ ตอนนี้มันเป็นตัวของ Kotlin นะคะหลายๆคนคงจะทราบดี ซึ่งประสิทธิภาพของ Android ณเวลานี้ไม่ได้ต่างกัน บางคนบอกว่าผมใช้ Good Notes ของ iPad แล้วดีมาก อันจบ Android สู้ไม่ได้ บางคนบอกว่าเพื่อนที่ผมเรียน หรือที่ทำงานผมใช้อุปกรณ์ Mac ทั้งหมด ผมเลยต้องใช้ อันนี้ก็ห้ามไม่ได้ แม้ว่า Android จะอิสระขนาดไหน แต่ถ้ามันอยู่ผิดที่ผิดทาง มันก็จะลำบาก แต่สำหรับนดุจการใช้ Android สำหรับนดุจแล้วนดุจสะดวกและรู้สึกว่ามันอิสระที่สุด แล้วก็ถูกใจนดุจที่สุด และนดุจก็คิดว่าโอกาสที่นดุจจะเปลี่ยนไปใช้ iOS เป็นเครื่องหลักณเวลานี้เนี่ยยังไม่มีโอกาสในตอนนี้เลยด้วยซ้ำนะคะนดุจยังคงรัก Android และก็จะเป็นอย่างนี้ตลอดไปเช่นกัน แล้วคุณผู้ชมล่ะ เลือกอะไรก็ลองคอมเมนต์บอกนดุจข้างล่างได้เลย ระหว่าง Samsung Tablet ของ Android หรือว่าจะเป็นทางด้านของ iPad ที่ใช้ iPad โอ เอส ก็คอมเมนต์บอกนดุจข้างล่างได้เลยนะจ๊ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้นดุจด้วยนะคะ แล้วก็วันนี้นะคะใครที่อยากจะได้สักตัวหนึ่งก็คิดว่าน่าจะมีแบบอ่ะยั่วๆกันไป รุ่นนี้ฮัลโหลสแกนลายนิ้วมือใต้อ้าวบางรุ่นยังสแกนข้างนอกอยู่เหรอ <laughs> ขิงขิงนี่เออนะคะ